พาพี่น้องมาไหว้พระนำกันนะครับ อันนี้เอาพระธาตุเจงเวงมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ อยู่สกลนครครับผม เอาพระธาตุนารายณ์เจงเวงมาให้พี่น้องเบิ่ง เป็นพระธาตุเก่าแก่สมัยศตวรรษที่ 16 พุ้นล่ะครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ สวยๆ งามๆ ครับผม เห็นบ่ครับพี่น้อง เนี่ยครับ เพิ่งจะมีพิธีสักการะบูชาไปนะครับ เห็นบ่ครับ มีองค์พระอยู่ข้างในสวยๆ แต่เข้าไปบ่ได้นะครับ พู้นนะครับ นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ ผมเอาโดยรอบให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ชมความสวยงามไปนำกันนะครับ สักการะด้วยกันนะครับ มาให้พี่น้องเบิ่งครับผม ผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งจากคลิปของผมไปครับ ผมเฮ็ดคลิป เอามาให้พี่น้องเบิ่งตามที่ต่างๆ นะครับ สถานที่นี้ก็เป็นที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสกลนครอยู่ครับผม เอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ เนี่ยครับ เบิ่งจากไกลๆ นะครับ เมื่อกี้ทางประตูหน้าประตูเปิดนะครับเนาะ เห็นองค์พระอยู่ข้างใน อันนี้เดิน อันนี้อยู่ไกลๆ มีองค์เดียวครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะหลายร้อยปีหลายพันปีมั้งครับ นี่ครับ ผมสิให้เบิ่งประวัตินะครับ อันนี้พิจารณาจากลวดลายของทับหลังครับ น่าจะบันทึกเศียรนาค พระธาตุนารายณ์เจงเวงน่าจะได้รับอิทธิพลศิลปะเขมรสมัยปาปวน หรือมีอายุประมาณราวพุทธศตวรรษที่ 16 เด้อครับ ให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมนะครับ เห็นบ่ครับ ขอบคุณครับผม